ทีมงานตัวพ่อและได้สงขลาครับเราลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนหน้าร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สงขลา 2 ซึ่งมีการสนธิกำลังตรวจสอบพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างที่ถูกกลุ่มนายทุนบุกรุกแผ้วถางตัดโค่นต้นไม้และแปลงสภาพเป็นพื้นที่สวนยางพาราหลังจากที่ได้ขึ้นบินสำรวจชายแดนไทยมาเลเซียของเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจ
นู่นนู่นนู่น
กรมทหารราบที่ 5 และพบว่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างถูกบุกรุกเจ้าหน้าที่จึงได้เดินเท้าเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุในเขตอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างตำบลคลองกวางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาโดยพบว่ามีการตัดโค่นต้นไม้ทั้งเล็กและใหญ่และมีการแปลงพื้นที่เตรียมทำเป็นสวนยางพาราจำนวน4ไร่มีการตัดทางขึ้นโดยการใช้รถแมคโครโดยบริเวณนี้จากเดิมเป็นพื้นที่ป่าสวนยางพาราเก่าแต่ไม่อนุญาตให้เข้าไปใช้ทำการประโยชน์เพราะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างเราไปฟังเสียงนายผลิตนาราสฤษกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ครับก็เดิมทีนะครับพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่เราสำรวจวันนี้นะครับ เดิมทีเป็นแปลงพิสูจน์สิทธิ์นะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 30 มิถุนายน 2541 ซึ่งในช่วงขณะเวลานั้น
ค่ะ
มีการสำรวจพื้นที่การทำประโยชน์ เป็นแปลงสวนยางพารา นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ มติครม.ออกมาก็มีแปลงยางพารามีชาวบ้านทำประโยชน์ทำกินอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่พอช่วงเวลาขณะหนึ่ง เมื่อยางหมดอายุ ในการใช้ประโยชน์ นะครับชาวบ้านก็มีการโค่นยางเพื่อ
ค่ะ
จะทำการปลูกทดแทนใหม่ แต่ในช่วงระหว่างที่จะทำการปลูกทดแทนใหม่นะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างเรานะครับได้มีการออกลาดตระเวน ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับชาวบ้านมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งณเวลานั้น ผมมีความมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเราได้มีการกำชับนะครับว่าไม่ให้มีการเข้ามาทำประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นในแปลงนี้
ค่ะ
นะครับซึ่ง สภาพแปลง ที่เป็นเดิมเป็นยางพาราก็กลับกลายมาเป็นพื้นที่ของ ป่าที่มันมีความฟื้นตัวโดยธรรมชาติของมันเองนะครับจนถึงวันนี้ที่ทางคณะกรมน.ส่วนหน้าของจังหวัดสงขลาหน่วย ป้องกันรักษาป่าสค2นาทวีนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างเราได้ร่วมเข้ามาตรวจสอบ นะครับในพื้นที่จริงวันนี้เราก็เห็นว่า เดิมไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์นะครับซึ่งมันมีสภาพความฟื้นตัวของป่าธรรมชาติมาแล้วครับซึ่งวันนี้
ค่ะ
เราเข้ามาพบในลักษณะของการปรับพื้นที่นะครับมีการตัดถนนซึ่งเป็นทางเดิมของชาวบ้านที่ทำประโยชน์อยู่นะครับ
แหล่งข่าวบอกว่า มันมาถ่ายรูปสองสามเที่ยวแล้วนะได้ข่าวไหม หัวเราะเยาะบอกว่าไม่มีหรอกพื้นที่เขาไปเชื่อแหล่งข่าวได้ไง